สี่
อันนี้เปิดมาปกหลัง ปกหลังเห็นไหม ปกหลังที่เราเรียนเนี่ยก็คือ
วิถีจิต
วิถีจิตเขาให้เป็นตัวอย่างเฉพาะทาง ทางตาหูจมูกลิ้นกาย กับทางใจ ทางใจอยู่ทางด้านขวามือสุด
โน
ด้านขวามือสุดเราจะเห็นว่าตัวชะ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 
โนค่ะ
สีแดงๆอ่ะนะ
ตอน
อ่าแล้วตัวมะมะมะเออมะมีตัวเดียว แล้วก็ตัวบน แล้วตัวตาตาสองตัว อ่ามโนทวารวิถี วิบากพ้นวิถี ที่มีตอเต่าสรีตี แล้วก็นะแล้วก็ทะตีตัวนี้ย่อย่อมาจากคำว่าอาตีตะภวังทั้งหมดทั้งสามตัวชื่อภวังหมด คือ แค่รักษาภพแต่มันเป็นของอดีตอดีตชาติโน้นเลยนะ
แทนจากนะคะ
แล้วก็ตัวนะตัวนี้ย่อมาจากคำว่าภวังคจรณะ ตีก็ย่อมาจาก อาตีตะภวัง อ่าพอ พอดวงที่สองนี่เขาเอาภวังไว้ข้างหน้าเขาบอกภวังคจรณะก็ยังชื่อภวังอยู่เหมือนเดิมแต่ชื่อเขาเปลี่ยนไป ตัวทอนี่ก็มาจากคำว่าภวังคุ ปะเฉทะ ตัวตัวทอตัวท้ายมาเป็นตัวทะ ทั้งตัวนี่เป็นว่าเป็นวิปากจิตในวิปากจิตใน ในที่เราเรียนมันจะมีวิปากกิริยาทั้งนั้นแหละ ดวงที่ที่ปกหน้านี่นะ ปกหน้ามันจะมีอยู่สามอย่างสีเขาจะแบ่งเป็นสามสีเห็นไหม ถ้าสีแดงก็แสดงว่าไอ้พวกนี้เป็นอะไรเนี่ยดูดูช่องแรกอะนะ ช่องแรกอะอันนี้เป็นเป็นอกุศล อ่า ก็จะมีสี สีเหลืองสีเขียวสีฟ้าเห็นไหม ถ้าสีฟ้าเนี่ยเราก็จำได้ว่ามันเป็น กิริยา ถ้าเป็นสี อ่าเขียวก็เป็นวิบากไอตัววิบากวิบากวิบากเนี่ยนะเขาว่าเอามาแทนตัวนี้ที่ว่าวิบากพ้นวิถี อ่าที่วิบากนี่เพราะมันสามารถไปในภพอื่นได้เพราะว่าวิบากหรือผลอันเดียวกัน ที่ว่าเราว่ามันเป็นวิบากของฉันน่ะนะคือเป็นผลของการกระทำของเราคำว่าวิบากเนี่ยนะ พอมาข้างล่างก็จะมีมอม้าตัวหนึ่ง มอม้าตัวหนึ่งมาเขาบอกมโนทวารวัชนะ มโนทวา ราวัชนะ อ่าอ่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่า อ่า เป็นเป็นกิริยาตัวนี้ยังไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปมันทำหน้าที่รับ รับวิบากมารับข้อมูลมา ก็จะส่งมาให้ชวนะ ชวนะนี่ไปเกิดที่ไหนที่ไหนมันก็จะเป็นสี่สี่สี่ดวงเรียงกันเลยนะ ไอตัวชอช้างจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดตัว ไม่สี่ดวงเจ็ดดวง ชะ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 เจ็ดครั้ง ตัวชาตินี้ต้องเจ็ดครั้งถึงจะรู้รู้เรื่องรู้ราว ตัวชาติชาติชาติเนี่ยเขาบอกชวนะชวนะนี่ทุกคนเราเคยเห็นว่าไอ้คนที่ชวนะมันดี คนที่ชาวไม่ดีชวนะตัวนี้คือตัวที่มันเก็บข้อมูลประมวล ให้เรารู้เรื่องรู้ราวถ้าไม่มีชวนะมันก็จะรู้ไม่รู้เรื่องเห็นก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไร ฟังก็ฟังแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรถ้าฟังรู้เรื่องแสดงชวนะเกิดขึ้น ผุดขึ้นมาเต็มที่เต็มดวงถ้าดวงเดียวขึ้นมาก็เหมือนคนครึ่งหลับครึ่งตื่นได้ยินไหม จิมเอ้ย ได้ยินแต่ไม่ลุก จิมตื่นได้แล้วเคิมถ้าเขาปึ้งปึ้งตื่นได้แล้วเออได้ยิน ตอนแรกเนี่ยคล้ายๆมัน
อันนี้เป็นวิถีจิตใช่ไหม
อ่าชวนะชวนะชวนะมันได้ยินไหมครั้งแรกที่จะได้ยินได้ยินแว่วๆเหมือนคล้ายๆมีคนมาเรียกที่จริงเขาเรียกจริงๆอ่ะแต่เรายังไม่ตื่น ถ้าเราเรียนในนี้เขาจะพูดถึงว่าเหมือนอะไร ทำหน้าที่ของมันทั้งหมดหมดในวิถีหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกเปรียบเสมือน อ่าอะไรมะม่วงร่วงลงมาร่วงลงมาเสร็จแล้วก็เดินไปเก็บก็ยังไม่ได้กินได้ทีนึงกว่าจะได้กินคือชวนะมามันประมวลถึงจะได้รู้เรื่อง อันนี้ก็เหมือนกันมันเกิดขึ้นมาตั้งเจ็ดขณะเขาเสพอารมณ์เห็นไหม เขาเขียนว่าเสพอารมณ์คือเสพอารมณ์ที่จะรู้ว่ามันคืออะไร ถ้าไม่เสพก็ไม่รู้เรื่อง มันต้องเกิดขึ้นเจ็ดขณะ พอเกิดมาเจ็ดครั้งแล้วนะเจ็ดครั้งเสร็จแล้ว วิบากตัวทำทวดตถารัมพนะเนี่ยตถารัมพนะอีกสองครั้งตถารัมพนะนี่คือเก็บ สะสมไว้ เขาว่าพระวังเกิดมาทบทวนเพื่อหลังชวนะ แต่เขาเรียกว่าตถารัมพนะตถารัมพนะแปลว่าเกิดประมวลรวบรวม อารมณ์ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นเรื่องเป็นราว พอรู้เรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็ลงภวังค์เหมือนเดิมอีก พอภวังค์เหมือนเดิมอีกก็เริ่มต้นใหม่อย่างนี้แล้วแล้วเล่าเล่าไปหมื่นแปดหมื่นแปดล้านเก้าแสนตั้งแต่เกิด จิตมันจะเกิดขึ้นยาวนานเลย ขณะที่เราฟังนี่นะ สังเกตดูนะตอนนี้เราได้ยินด้วยใช่ไหม ได้ยินไม่ได้ยินเสียงหลวงพ่ออย่างเดียวนะพัดลมได้ยินไหม ได้ยิน เสียงข้างนอกเราก็ได้ยิน แต่ที่ได้ยินเนี่ยมันขึ้นเต็มที่เลยแต่ชวนะมันจะรับครั้งเดียวรับอันไหนชัดที่สุด ตอนนี้นะหลวงพ่อพูดชัดใช่ไหมได้ยินเป็น จำความได้พัดลมเราก็ได้ยินเสียงวางปากกาก็ได้ยินขึ้นไวมากเหมือนได้ยินพร้อมกันจริงๆไม่พร้อมกันไอ้ตัวได้ยินหลวงพ่อดับลงแล้วพัดลมถึงจะเกิดมาต่อปากกาถึงจะลงต่อแต่มันไวจนที่ ปื๊ดเดี๋ยวมันก็ขึ้นอย่างนี้แหละ พอตถารมณะเด็ดก็ผวังผวังเสร็จแล้วก็ขึ้นมาอีกแถวหนึ่งนี่แถวนี้ได้ยินแถวนี้ได้ยินพัดลมแถวนี้ได้ยินเสียงอ้าวแถวนี้เห็น ทั้งเห็นทั้งได้ยินมันเกิดขึ้นพุบพร้อมกันเลยแต่มันไว อ่าเหมือนฟิล์มหนัง หนังที่เขาขายว่าฟิล์มขาดเคยเห็นไหมหนังกลางแปลง ฟิล์มมันจะเป็นภาพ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 เดียวนะมันจะต่อกันอย่างเงี้ยเวลามันวิ่งผ่านสายไฟมันจะวิ่งไว แต่เป็นภาพเคลื่อนไหวอยู่ข้างบนที่จริงภาพไม่เคลื่อนไหว ภาพมันจะเป็นภาพต่อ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 เป็นฟิล์มนะ หลายๆภาพเวลามันวิ่งผ่านหน้าจอหลอดไฟอ่ะแต่มันเป็นภาพนั้นเป็นคนวิ่งรถวิ่งกันไล่ยิงกัน ที่จริงภาพมันต่อต่อต่อกันเหมือนกันจิตก็ขึ้นเป็นดวงๆอย่างเงี้ยแต่มันขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันเป็นต่อเนื่องกัน ทำให้เราเห็นว่าเสียง เขาคุยกันโอ้หลอดไฟเอ้ยเห็นเออแดงเอ้ยเขียวโอ้หลุด ทั้งห้าทวารนี่เราจะเห็นเป็นเรื่องเลย จริงๆไม่เป็นเรื่อง จิตมันทำหน้าที่เป็นขบวนการมันอย่างเงี้ย พอขึ้นภวังค์เสร็จก็ขึ้นใหม่อย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาขึ้น ขึ้นวันวันหนึ่งไม่รู้กี่พันล้านวิถี อ้าวทางทางตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนกันฝั่งนี้ เขาบอกปัญจทวาราวิถีแปลว่าทั้งห้าทวารตาหูจมูกลิ้นกายก็ขึ้นเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม แต่มันจะต่างกันตรงที่ ตรงไหนตรงที่วิบากต่างกันกิริยา อ่าถ้าเป็นทาง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันจะมีคำอันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยมีอะไรมีวิบากคือตั้งแต่จักขุถ้าขึ้นทางตานะ ดวงที่ห้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นจักขุ ถ้าเป็นโสตะก็จะดวงที่ห้าก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ต้องมีสัมปติชนะ รับอารมณ์ นี่เขาบอกให้ด้วยนะเห็นไหม ดวงที่หนึ่งอตีตภวังค์ภวังค์ที่มีอารมณ์ล่วงไปแล้วในอดีตมันจะมาต่อเนื่องกัน ดวงที่สองภวังคจรณะภวังค์หวั่นไหวยังไม่รู้เรื่องเลย ไอ้พวกยังเป็นวิบากอยู่นะ วิบากคือผล ผลที่การผลการที่เราได้กระทำนะต่อมาก็ภวังคุปัจเฉทะตัดกระแสภวังค์ จะเข้าสู่วิถีแล้วยังไม่เข้านะ แล้วก็ปัญจทวารวชนะ ประตูรับอารมณ์ทั้งห้า มันจะเป็น รูปรูปเสียงกลิ่นรสจะเข้าประตูนี้ ยังเป็นตัวนี้เป็นกิริยาก็ยังไม่รู้เรื่องอีก ต่อมาก็เข้าสู่สู่วิบากอีกเห็นไหม อ่ายังไม่เป็นผลเลยยังยังไม่เป็นบาปเป็นบุญเลยนะตรงนี้นะ ก็เป็นทางตา สัมปติชนะรับอารมณ์ทั้งห้ามา สันติรณะพิจารณาอารมณ์แล้วก็มาโวทัพนะก็คือการตัดสินอารมณ์ว่า แกได้เห็นหรือแกได้ยินหรือแกได้กิน พอเห็นอารมณ์ปุ๊บก็เสพทันนี้เสพปื๊ดมาเจ็ดวิถีชอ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 นี่นะเจ็ดดวงติดต่อกันเลย เขาบอกตอนนี้เสพอารมณ์ รู้แล้วว่าอะไร เห็น เห็นได้เห็นอะไรได้ยินได้ได้ยินอะไร ทำเป็นเรื่องเป็นราวได้เพราะมันต่อกันตั้งเจ็ดเจ็ดดวงเนี่ยมันมันมันเริ่มเป็นเรื่อง เหมือนฟิล์มหนังเท่าสามภาพมาเรียงชืดนี่มันจะเคลื่อนไหวได้ ถ้าเป็นเพื่อภาพเดียวก็เป็นภาพยกแขนอย่างนี้ยังไม่ต่อยกันใช่ไหมหนังฟิล์มหนังนะถ้าเอาเจ็ดภาพมาเรียงกันมันจะเป็นรูปต่อยอ่า slow motion เลยนะ อย่างนี้นะ พอครบเจ็ดดวงปุ๊บก็จะเป็นวิบากมาทันทีเลยวิบากมันจึงจะสะสมได้เยอะใช่ไหมเป็นตถารัมพนะเหมือนฝั่งนี้แหละทีนี้ต่อเต่าเลยนะ ฝั่งนี้ตถารัมพนะก็สองดวงเหมือนกันตถารัมพนะสองดวงเสร็จแล้วก็ลงสู่วิถีก็ขึ้นอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นทาง ทางใจหรือทางกายก็จะสลับสับกันอย่างนี้ ตะกี้ที่เราเรียนเขาบอกว่าเจ็ดวิถีก็เราเอาทางทางมโนนี่มาดูได้เห็นไหม อ่า ที่ที่หลวงพ่อที่เขียนให้บนกระดานเอาเฉพาะชวนะอย่างเดียวนะไม่ได้พูดถึงตถารัมพนะไม่ได้ถึงอตีตภวังไม่ถึงพูดถึงลงสู่ภวังค์ คำว่าภวังค์นี่ตะกี้บอกว่าที่เรากระทำให้จิตที่ทำหน้าที่ปฏิสนธิจิตภวังคจิตจุจุตจิตมีทั้งหมด อ่าแปด กับเก้าสิบเจ็ดดวงใช่ไหมเมื่อเรียนเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ก็มี
เจ็ดเดือน
มหา วิบาก มหาวิบากอะไรแปด แล้วก็ มหาอ่า มหาคตะวิบากมหา เท่าไหร่ก็คือเก้านั่นแหละ เก้าก็มาจากห้า บวกสี่ รวมไปแล้วก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดดวงนี้เขาก็ทำหน้าที่ปฏิสนธิ จิตและภวังคจิตจุติจิต ปฏิสนธิก็คือทำหน้าที่เกิดภวังค์ก็รักษาภพภวังค์มันจะมีหัวมือท้ายเห็นไหม อ่าภวังค์ตัวสี สีม่วง พอขึ้นภวังค์เสร็จแล้วก็ขึ้นอตีตภวังค์ตัวที่เป็นภวังค์ภวังค์มันจะเนื่องเนื่องกันเลยสีจะใกล้เคียงกันแต่ไปอยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่า อตีตภวังค์ ภวังคจรณะแล้วภวังคเสเสทะถ้าอยู่ตรงท้ายเนี่ย ก็พ้นจากวิถีแล้ว ตอนที่เราเรียนครั้งแรก คาถาแรกเลยเขาบอกอย่างเงี้ยหนังสือเรียนแล้วนะ หนังสือเรียนของเราหน้าที่เก้าเขาบอกว่าเมื่อพระนุรุทธาจารย์ได้แสดงอภิธรรมมัตตสังคหะปริเฉทที่สี่ว่าด้วยวิถี สังคหะวิภาคซึ่งแสดงถึงความเป็นไปของจิต ในประวัติการ ขณะที่รับอารมณ์ทางทวารทั้งหก กระแสจิตย่อมขึ้นวิถีรับอารมณ์ ทั้งทางปัญจทวารแปลว่าทั้งทั้งทั้งห้าทวารเลยทวารวิถีและมโนธรรมวิถีตามสมควรแก่ทวารและอารมณ์อภิธรรมสังคหะปริเฉทที่ห้านี้ ชื่อว่าวิถีมุตตะสังคหะ เป็นการแสดงจิตที่พ้นวิถี ในนี้ท่านก็บอกว่า ข้ามมานี่เลยนะ อธิบายว่าได้ศึกษาเรื่องของจิตปรมัตถ์อภิธรรมมัตถสังคหะปริเฉทที่หนึ่งแล้วเรื่องจิต เป็นธรรมชาติของอย่างหนึ่งซึ่งรู้อารมณ์และ จำนวนจิตทั้งหมด นับได้แปดสิบเก้า โดยพิสดารหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงและในพระอภิธรรมสังคหะปริเฉทที่สี่ก็ได้แสดงจิตของวิถีจิต ได้แสดงถึงจิตในจำนวนทั้งหมดแปดสิบเก้า ดวงนั้นอาจแบ่งได้เป็นสองพวก คือจิตที่ จิตในวิถีพวกหนึ่งและจิตนอกวิถีพวกหนึ่ง ที่เขาแบ่งให้นะจะว่าจะเป็นมหากุศล ทีนี้จิตในวิถีนั่นคือจิตประเภทไหน หมายถึงจิตที่ทำกิจ ตั้งแต่อาวัชนกิจ ทัศนกิจ ศาสนกิจ คายนกิจ สายกิจ พุทธนกิจ สัมปริชนกิจ สันตินกิจ วัฒพนกิจ ชวนกิจ จนถึงตัทธารพนกิจ จิตที่ทำกิจต่างๆเหล่านี้นับได้ว่าอยู่ในวิถีซึ่งมีจำนวนแปดสิบดวง ที่ในภาพที่เราเห็นเราจะเห็น เห็นคำว่าตถารพนกิจเห็นไหมเรามีมาแล้วแล้วก็ชวนกิจสัมปติชนกิจสันตินกิจวัฒพนกิจมีหมดเลยนะแต่พวกที่ คายนกิจสายกิจเราไม่ได้เรียนภาพมันก็ไม่มีบอกให้เราได้เห็น ไอ้ที่ขึ้นเป็นดวงๆในนี้มันก็จะมี ชวนกิจเห็นไหมอ่าแล้วก็ มโนทวารวัชนกิจตถารมนกิจ ภาพนี้ทั้งหมด เขาบอกว่าการจำแนกสงเคราะห์จิตโดยประเภทแห่ง อ่า แห่งอะไรแห่งเวทนา เหตุกิจ อาวทวารอารมณ์แล้วก็ วัตถุ อ่าเรามาดูตรงนี้ ดูตรงที่อันอันที่หนึ่งก่อน อันที่หนึ่ง จิตทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนี่ถ้าจำแนกโดยเวทนาก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ห้าสีดูดูสีมันจะมีห้าสีใช่ไหม ห้าสี สีเขียวเนี่ยน่ะ ดวงไหนที่เป็นสีเขียวดวงนั้นชื่อว่าสุขเวทนามีกี่ดวง หนึ่งดวงเขาเขียนว่าสุเห็นไหม นั่นชื่อเต็มมันชื่อว่าสุขเวทนา ดวงนั้นแหละจำไว้เลยที่ดวงนี้นะชื่อมันน่ะชื่อว่าสุข สุขเวทนา ถ้าดวงที่สองสีอะไร สีส้มทุกขเวทนาเห็นไหม มีกี่ดวงหนึ่งดวงเหมือนกัน ต่อมาสี สีชมพูทั้งหมดมีหกสิบสองดวง เขาเรียกว่าโสมนัสเวทนา มันไม่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เถอะต้องเรียกว่ามันมันจิตประเภทโสมนัส แล้วก็ดวงสีม่วง โทมนัสเวทนามีอยู่สองดวงเหมือนกัน อ่า แล้วก็อุเบกขาเวทนามีอยู่ห้าสิบห้าดวง เวลาเวลาก็บอกเวทนาอยู่ในไหนอยู่เวทนาอยู่ในโลภะมูลจิตแปดมีไหม เห็นโลภะมูลจิตแปดไหม